กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับเจ้าอยู่กับพี่ฟูแล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Guts and Glory เย้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับหรือใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับขอบคุณจริงๆไปเล่นกันเลยเอาล่ะจิมมี่พร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับพี่ดีมากดีมาก เราจะต้องผ่านด่านนี้ไปเข้าใจไหมเพื่อที่จะเรานั้นจะได้ไปกินน้ำแข็งใสเข้าใจไหมจิมมี่เข้าใจครับพี่ดี ไปกันเลยจิมมี่ไปนะพี่ สบายสบายพี่สบายจิมมี่พี่ได้มาของแท้อยู่แล้วโอ้โห โอ้ยพี่ขาพี่ไม่เป็นไรจิมมี่ขาพี่ขาดไม่เป็นไร เอาล่ะจิมมี่เมื่อกี้พี่แค่ warm ๆแต่อันนี้พี่เอาจริงแล้วสุดยอดเลยพี่ผมรู้ว่าพี่แค่ warm ไปจิมมี่ไปพี่ เรามาของแท้อยู่แล้วใช่ไหมจิมมี่ใช่เลยพี่เรามาของแท้ โอ้ holy shit อ้าว ไอ้พี่ไอ้ พี่เอาจริงมาไหนแล้วนะเฮ้ยปากจิมมี่พี่กำลังตั้งใจทำสมาธิเพื่อที่เราจะได้ผ่านด่านนี้ไปด้วยกันสุดยอดเลยพี่ ไม่เป็นไรจิมมี่ จิมมี่ ไป พี่ไม่ไหวแล้วใจเย็นๆพี่ ผมว่าพี่ต้องทำได้แน่นอนพี่เก่งที่สุดดีมากจิมมี่กำลังใจสำคัญของพี่ก็คือน้องเลยจิมมี่สุดยอดเลยพี่ ตอนไหนเราจะผ่านจิมมี่ ไม่รู้เหมือนกันพี่เอ้ย เราจะต้องผ่านด่านนี้ไปจิมมี่ ตรงเป๊ะตรงเป๊ะจิมมี่ตรงพี่ตรงไปไหน ผมว่าเราเปลี่ยนด่านไปพี่เฮ้ยจิมมี่แกทำไมพูดอย่างนี้แกคิดว่าพี่เป็นคนขี้แพ้อย่างนั้นเหรอเปล่าพี่ผมเป็นพี่ไม่เล่นไม่ผ่านสักทีเฮ้ยดูตอนนี้ พี่เอาจริงแล้วจิมมี่เราจะต้องผ่านด่านนี้ไปด้วยกันจิมมี่ ไปสวยจิมมี่เป็นไงจิมมี่ว่าพี่ไม่โคตรเอาเลยพี่พี่ไม่เอาสุดแล้วพี่มันเอาสุดอยู่แล้วน้องชาย นี่ไงจิมมี่ จิมมี่ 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 เอายังไงเนี่ยเอาว้าวเป็นไงจิมมี่เอาจิมมี่หายจิมมี่อยู่ไหนอะ จิมมี่ไม่รู้อยู่ไหนแต่ที่รู้ๆพี่จะผ่านด่านนี้ไปจิมมี่ พี่จะผ่านไปเพื่อนน้องจิมมี่เราผ่านแล้วเว้ยจิมมี่ เราผ่านแล้วเย้ พี่เราผ่านแล้วพี่ถูกต้องแล้วจิมมี่เห็นไหมจิมมี่แอบไปนอนมาใช่ไหมเลยไม่เห็นพี่ผ่านใช่พี่ผมง่วงดีมากแล้วด่านนี้โอ๊ยไอ้แกเนี่ยหลบไป พี่มันขวางทางเราไม่รู้เหมือนกันจิมมี่ แต่ที่รู้ๆเราจะต้องอ๋อ พี่ พี่ อ๋อพี่ผมยังอยู่พี่พี่ไม่เป็นไรนะไปจิเบ้ไปพี่ อ๋อ จิเบ้เราจะต้องรีบไป จิเบ้เราจะต้องรีบไปปืนใหญ่ไปจิเบ้ใช่พี่เราต้องรีบไปพี่โอ้โหโอ้โหไปจิเบ้เราจะได้ผ่านเราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกันจิเบ้อ๋อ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 ไม่เป็นไรจิเบ้รั้ว พี่จะเอารั้วไปสร้างบ้านด้วย พี่เอารั้วไปเอาไปรับผมก่อนพี่โอ้ยจิเบ้พี่จะเอารั้วไปไม่เป็นไรจิเบ้ รั้วนี่ป้องกันเราจากกระสุนได้ เชื่อพี่ผมเจ้าโอ้เชดโอ้ยเชดโอ้พี่เป็นคนเก่งเลยว่ะธรรมดาแล้วจิเบ้จิเบ้อดทนรอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะเข้าเส้นชัยวู้เดี๋ยวพี่จะเข้าเส้นชัยจิเบ้อย่า เย้ วู้ โอเค checkpoint เส้นชัยอยู่ข้างหน้าจิเบ้เส้นชัยอยู่ตรงนั้นไปเลยพี่พี่ไปเลยพี่โอ้จะไปขาพี่อ้า ไปพี่เออไม่ใช่ไปพี่ไปจิเบ้ พี่เป็นไร Holy shit Holy shit ไปจิเบ้พี่ติดเทอร์โบพี่ติด turbo speed โอ้ยพี่ พี่เอารั้วไปด้วยจิเบ้เอาไว้ป้องกันกระสุนยังไงล่ะ ว้าวมันป้องกันได้จริงๆด้วยพี่เรามันสุดยอดเราอีเจ๊เราไม่ได้เวเลย เย้จิเบ้หายไปไหนไม่รู้พี่เอานะครับก็สมควรเวลาสมควรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากขอบคุณทุกคนไลค์ทุก subscribe ทุก support ด้วยขอบคุณมากนะครับถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์มาให้กันด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบหรือยังไงเอาไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอตัวไปก่อนนะครับ หายตัว